มีสิทธิ์วิจารณ์รัฐได้อยู่แล้ว เพราะว่าอย่างผู้ใหญ่บ้านกำนันเราวิจารณ์ก็โดนเลยนะก็ไม่สามารถเหมือนบ้านเราต้องคอยตามนะคะ ใครไหนคนไหนทำงานเกี่ยวกับรัฐจะมาให้ร้ายรัฐไม่ได้นะคะ แต่บ้านเราวิจารณ์ได้เห็นไหมวิจารณ์ได้ไม่ว่าจะไปประท้วงก็ไม่ว่า แต่ให้มันอยู่ในขอบเขต เพราะเราเป็นประชาธิปไตยไม่ใช่คอมมิวนิสต์ เขาก็เอาขึ้นตรงใหญ่ต่อรัฐบาลนะคะ แล้วทีนี้ตอนเนี้ยเอาเขามาพูดหน่อยหนึ่งถ้าซันญ่ารู้น้อยขอโทษเพื่อนประชาชนลาวด้วยนะคะ โอ้ซันญ่านอนโรงพยาบาลหลายอาทิตย์อยู่นะคะ ตอนนั้น ขอบคุณมากๆเลยค่ะ หายดีมาก ไปนอนเอง admit เอง ให้ยาฆ่าเชื้อเองนะ <laughs> หมอให้มา จนซันญ่าก็เดี้ยงนะคะ สิ่งที่ซันญ่าเป็นเมื่อก่อนสามปี ร่างกายซันญ่าก็เปลี่ยนไป กินยาเยอะ ตอนช่วงนี้หมอบอกว่าซันญ่าไปตรวจเลือดมาก็มีไต ค่าไตที่เป็นโรคไตแล้วซันญ่าก็เลยต้องมาใช้สมุนไพรด้วย กินยาไปด้วยนะคะ จากที่เอ่อพอเราอายุห้าสิบกว่าตอนนั้นซันญ่าห้าสิบสามซันญ่าทำทำช่อง ตอนนี้มาห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดย่างแล้วนะคะ ทำเพราะว่าซันญ่าน่าจะเป็นโรคซึมเศร้าเป็นโรคคิดมากเป็นโรคสารพัดใบทองเนาะ แล้วก็มาลองทำช่องดูทำแล้วมันก็เพลินตอนนั้นตะบี้ตะบันไลฟ์สดมันทุกวันนะคะ แล้วก็ลืมไปเลยว่าตัวเองป่วยด้วยโรคอะไร มีเพื่อนเยอะในในโลกโซเชียลใช่ไหม แล้วตัวตนของเราก็อยู่อยู่ในด้านหน้าจออย่างเดียว เออแล้วเพื่อนหลังจอมอนิเตอร์อ่ะมันก็มีทั้งดีและไม่ดีนะคะ แล้วโลกโซเชียลเราก็อย่าไปเชื่อมันมากนะคะ ทุกคนอย่าไปแชร์ข่าวที่เป็น fake news เนาะ เอ่อมีแต่ความ เขาเรียกว่าอะไรทุกคนที่ถ้าเราทำมันถูกต้องเราใช้เครื่องมือได้ทำให้มันเป็นนะ มันก็จะสามารถทำให้เรา ขายห้องได้ส่วนใหญ่ก็ขายห้องออนไลน์นะ ขายห้องกับบริษัทไอเปิดเป็นเว็บไซต์ของ booking.com นะคะ น้องเข้าไปดู อยากมาเที่ยวหาพี่ก็เข้าไปดู กดคำว่า Comonbungalow เป็นมันจะมีที่อยู่เห็นไหม ถ้ามันมีตัวสีน้ำเงินตรงหน้าช่องของพี่เนี่ย กดเลยถ้าคำว่า Comonbungalow มันจะขึ้นมาเป็นทั้งแผนที่ ของดาวเทียมกับแผนที่ของเกาะพะงันว่าอยู่ตรงไหน มันมีปักหมุดไว้ให้พร้อม มาอันนั้นคือ จี พี เอส ที่พี่สร้างขึ้นมาเอง โดยที่พี่ใช้ Account ของตัวเองทำแมปให้มันไปอยู่ในนั้น หลายคนก็บอกกับพี่ว่า โอ้เปิด Facebook มาไม่กลัวเขารู้เหรอว่าอยู่ตรงไหนเออแล้วทำช่องมาทำไมถึงให้ที่อยู่ ถ้าไม่ให้ที่อยู่แล้วเราจะได้พินไหม ถ้าเราไม่ได้พิน เราไม่จูนเข้ากันกับเชื่อมแบงก์ของเราเข้าไปรับเงิน เราจะได้เงินจาก YouTube ไหม เพราะเราทำ AdSense ใช่ไหม ไม่ใช่ทำ ad โฆษณาอย่างเดียว ถ้าเราจะสร้างโฆษณาให้ห้องไอช่องของเราใหญ่ก็ใช้ได้ แต่เราต้องจ่ายเงิน แต่ถ้าเราอยากรับเงินเราก็ต้องทำ AdSense ขึ้นมา ใช้ที่อยู่จริง ชื่อนามสกุลจริง ใช่ไหม มันก็ต้องลงที่อยู่แล้วฝรั่งที่ไหนเขาจะมาจองแล้วก็จะมาที่อยู่ไม่ถูกเขาจ่ายเงินมานะเขาจองมาทาง credit card นะ อืมเขาอยู่ตั้งต่างประเทศทำไมเขารู้บ้านเราทำไมเขามาถูกนะ ผู้คนที่เรียนรู้ไม่จริงแล้วเอามาพูดต่อๆทำไมคนถึงชอบเชื่อ ทำไมไม่ปฏิบัติเองอันนี้ซันญ่าก็มาถามตัวเองแบบนั้นด้วยนะทำไมทำให้ฉันคิดมากนะแค่เธอติฉันน่ะว่าฉันไม่จริงใจอ่ะ แต่มันมีบางคอมเมนต์นะเขาบอกว่าซันญ่าไม่จริงใจซันญ่ามีข้าวราดแกงใช่ไหม เออ ข้าวราดแกงใส่จาน ซันญ่าก็บอกข้าวราดถ้วย เขาบอกว่าซันญ่าเขาเขียนคอมเมนต์ไว้ซันญ่าไม่ขีดตะขีดตะขวงแต่เล่าเป็นตัวอย่าง ไม่ได้เอ่ยชื่อแต่คอมเมนต์นั้นยังอยู่นะ ข้าวราดถ้วยของซันญ่าในคลิปนั้นเนาะเพราะว่าช่วงนั้นที่ซันญ่าเริ่มทำใหม่ๆก็มีแขนแขนหัก ขี่มอเตอร์ไซค์ไปตกท่อแขนหักใส่เฝือก เขาเรียกว่าเฝือกถาวรอยู่เก้าสิบวันโดยที่ไม่ถอดมันเลยนะคะ <laughs> แล้วก็เพราะว่ากระดูกมันแตกมันไม่ได้มันไม่ได้หักแบบเปาะเหมือนดินสอนะมันหักแบบทะแยงอ่ะ แตกแบบเนี้ย มองเห็นแตกแล้วก็สามสี่แฉกอยู่ในกระดูกหนึ่งเส้นเนาะ อย่างไรก็ขอให้เรียนรู้เรื่องการทำช่องด้วยครับผมก็ไม่รู้ว่ารายได้มายังไงบ้างตอนนี้เพิ่งจะเต็มร้อยเหรียญแรกอุ้ยปั่นเลยเปิด พอขึ้นไลฟ์นะต้องไปตรงตั้งค่าขั้นสูงทุกครั้งนะคะก่อนที่จะกดโพเออขึ้นไลฟ์ก่อนที่จะกดว่าถัดไปนะคะ พอกดถัดไปเสร็จแล้วก่อนที่จะกดถัดไปต้องไปตั้งค่าขั้นสูงเลื่อนให้จดให้สุดท้ายไปแล้วก็กดเปิด เอ่อเปิดเอ่อสร้างรายได้แล้วก็ย้อนกลับพอย้อนกลับแล้วก็มาขึ้นเลยถ้าถ้าจะโพสต์ก็ตรงที่เขามีลูกศรให้แชร์แล้วก็โพสต์ไปแต่ถ้าเราอยากจะบันทึกไฮไลท์เรา